หลายคนเข้าใจผิดว่า ขอมกับเขมรคือสิ่งเดียวกัน แท้จริงแล้วขอมคืออาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองเมื่อพันปีก่อน และทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้โลกจดจำ ขณะที่เขมรคือชนชาติร่วมสมัยในปัจจุบัน ผู้สืบสายเลือดจากดินแดนเดิม แต่ไม่อาจแทนที่ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่ล่มสลายไปแล้วได้ ดังนั้นการเดินทางไปเยี่ยมชมปราสาทหินในวันนี้ ไม่ใช่เพียงการไปถ่ายรูปกับโบราณสถาน แต่คือการเดินทางไปสนทนากับอดีต คือการไปยืนท่ามกลางความยิ่งใหญ่ เพื่อตระหนักถึงความฝัน ความทะเยอทะยาน และพลังแห่งศรัทธาของมนุษย์ที่สามารถรังสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ท้าทายกาลเวลาได้ถึงเพียงนี้ เพราะมหาอาณาจักรขอมอาจล่มสลายไปแล้ว แต่เรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นอมตะและรอคอยการค้นพบจากเราอยู่เสมอ เรื่องราวที่เราได้เล่ามาวันนี้ คือเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ไทย ที่ยังมีอีกมากมาย รอให้เราได้เรียนรู้และสัมผัส หากคุณชอบการเดินทาง ชอบการค้นหา และอยากเห็นประเทศไทยในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กดติดตามต้องไปเช็คอิน Unseen Thailand เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องเล่า และทุกการเดินทางไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ